ราศีใดช่วงนี้การงานดีได้ฮีโร่มอบโอกาสเติบโตก้าวหน้า เสริมดวงให้ปังเสริมพลังให้ปึกกับผมหมอช้าง ช่วงนี้นะครับผู้ที่เกิดในราศีกันและราศีเมษครับถือว่าเป็นราศีที่ดวงการงานดี จะได้ฮีโร่มอบโอกาสให้เติบโตก้าวหน้านะครับเพราะว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาการเซ็นสัญญานะครับหรือว่างานขายนะครับจะมีข่าวดีเข้ามาครับรวมไปถึงใครที่รอลุ้นในเรื่องของตำแหน่งนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งได้โปรโมทครับช่วงนี้เนี่ยก็จะมีดวงก้าวหน้าที่ดีด้วยครับมีโอกาสก้าวหน้าแล้วต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมลุยงานใหม่ๆด้วยการดื่มโสมฮีโร่โสมเกาหลีสกัดและน้ำผึ้งแท้มีวิตามินอัดแน่นอร่อยขวดใหญ่10 บาทช่วยเสริมพลังและบำรุงร่างกายพร้อมลุย แค่กรอกรหัสใต้ฝาในไลน์ @myredclub รับคำทำนายจากผมหมอช้างได้ฟรีทุกวัน นอกจากนี้ยังสามารถสะสม point แลกของพรีเมียมมงคลจากผมหมอช้างได้อีกด้วยครับ พิเศษสุดๆสำหรับฮีโร่ทุกคนซื้อโสมฮีโร่ที่ 7-Eleven สามารถนำใบเสร็จไปร่วมกิจกรรมใน Facebook โสมฮีโร่รับเบอร์มงคลและของพรีเมียมจากผมหมอช้างฟรี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โสมฮีโร่ครับโสมฮีโร่เสริมพลังเสริมดวงทุกวัน